คือตัดกับแกน x อย่างเดียวอ่ะ x เท่ากับอย่างนี้เส้นกำกับแนวดิ่งอ่ะ แล้วก็มีแนวนอน แนวนอน ก็เนี่ยแนวเอียง แนวดิ่งหาไงแนวดิ่งคือเราเอาฟังก์ชันของเรามา take limit เข้าไป take limit เข้าไปที่จุด C โดยที่ทำ take เข้าไปแล้วต้องผลออกมาต้องเป็น infinity อ่ะ สมมุติว่าถ้าเป็นเศษส่วนอ่ะ พี่ต้อง x take limit เข้าไปในอย่างเช่น x กำลัง2บวก1ส่วน x เงี้ย x ต้องเป็นอะไรมันถึงจะได้ infinity ต้องเป็น0ใช่ป่ะ ก็ x ก็เท่ากับ0คือเส้นกำกับแนวดิ่ง ประมาณนี้ เส้นกำกับ แนวนอน คือ take เอาฟังก์ชันมา take limit ให้ x เข้าใกล้ infinity ใช่ป่ะมันได้เท่าไหร่ก็นั่นแหละเส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวเอียงจะเยอะหน่อย เขากำหนดอันนี้มาให้ แล้วหา a กับ b แบบนี้ หา a ก็คือ เอาฟังก์ชันมาหารด้วย x แล้ว take limit x เข้า infinity หา b ก็ เอาฟังก์ชัน หา b น้องไม่ต้องผวนนะครับ fx ลบ ax เราต้องรู้ a ก่อนถึงจะได้ b ถึงจะรู้ b ใช่ไหม ดู เพราะว่าเราต้องเอา a มาแทนในนี้ด้วย ยังไม่ทันได้หารเลย ในแนวนี้เรามาลองทำข้อนี้ก่อนนะทำตามทีละลำดับไป x กำลัง2บวก1หาร x เนี่ย
วันพฤหัสเป็นวันครู
อะไรร่วง อ่ะ ขั้นแรกหาโดเมนกับ range ใช่ไหมเราหาโดเมนก่อน โดเมน ดูก็รู้แล้วส่วนต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้นโดเมนก็คือ
R ขีด
ใช่ป่ะ หา range
Range
หา range ต้องจัดรูป x ในเทอมของ y ใช่ป่ะ พี่ให้ fx เป็น y แล้วกัน พี่ย้าย x ขึ้นมาคูณ ก็จะเป็น xy เท่ากับ x กำลังสองบวก1พี่ย้าย แบบนี้ x กำลังสองลบ xy ลบ xy เท่ากับ
มองไม่
ลบ1มองไม่เห็นเหรอหมึกมันจางเหรอ
พี่ซูมเข้าไปอีกได้ไหมครับซูม เข้าไปอีกได้ไหม
พี่ไปกดปิดอะไรปะวะ
พี่ลองซูมเข้าซูมออก แล้วลองซูมออกอีกที
เหมือนไม่โฟกัสอะ
โอเค นี่โอเคแล้วครับโอเคแล้ว
ได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วครับ
เมื่อกี้มันไม่โฟกัสอะดิ ทำยากนะเนี่ยจัดรูป x อยู่ในเทอมของ y เอาใหม่เอาใหม่ ทำยาก พี่เขียนแบบนี้แล้วกัน x กำลังสอง ลบ xy ลบ1ลบบวก1เท่ากับ0 x กำลังสองลบ xy บวก1ส่วน 4y กำลังสอง บวก1ลบกับ y กำลังสองส่วน4คือพี่เอานี่มาบวกเข้าไปแล้วพี่ก็ลบออกมา เพราะว่าพี่กำลังจะจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ใช่ป่ะอันนี้ ได้เป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วอันนี้ได้เป็นก้อนเนี้ย หมดแล้ว ก้อนนี้ได้เป็นอะไร x ลบ y ส่วน 2ดิ
สอง
กำลังสอง เท่ากับ y กำลังสองส่วน4ลบ1นี้ อ่ะ x ลบ y ส่วน2เท่ากับ square root y ส่วน4ลบ1 x ก็เท่ากับ y กำลัง2ส่วน4ลบ1บวกกับ y ส่วน2โอ้ สุดยอด ดูกว่าจะหาได้แต่ละอัน อ่ะพอจัดรูปเสร็จแล้ว หาเลนส์ก็คือ ใต้รูทต้องมากกว่าเท่ากับ0ใช่ป่ะ เขียนเลย y กำลัง2ส่วน4ลบ1มากกว่าเท่ากับ0มองเห็นใช่ไหม y กำลัง2ส่วน4มากกว่ากับ1 y กำลัง2มากกว่าอันนี้1 1 4 y มากกว่าเท่ากับบวกลบ2เขียนเส้นจำนวนตรงนี้แล้วกัน เลนส์เท่ากับเท่าไหร่ลบ infinity ถึง ติดลบ2 union กับ ติด2อุ้ยโทษ มือโดน ถึง infinity ได้แล้วโดเมนกับเลนส์ หาหน้าละอย่างอ่ะ มีกี่อย่างอ่ะหาโดเมนกับเลนส์ จุดตัดแกน x แกน y แล้วก็ แกนคู่แกนคี่ใช่ปะ
ลงมา
ทำไมเมื่อกี้พี่บอกไปพักยังไม่เข้าเหรอห้องน้ำอ่ะ
มันจะมองแตงโม โอ้ยติดด้วย ดูเหมือนเดินออกเลย
เสร็จแล้วใช่ป่ะเสร็จแล้วใช่ป่ะ น้องก้อนเสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ ยังเหรอ
โอ้ยไม่รู้ยังไง
ไปตามบ้านกลับมาไม่งั้นหลับกันหมด ตัวเกรียนนี่
กอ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 ก แกะ ตอบอีฟตอบ
นมเล็กยังจับอีก
โอ้ย และซอย
นมถั่วเหลืองเขาเรียกว่าอะไร ซอยมิ้วป่ะ เออ
ซอยนม
ซอยนม
โอ้ย
อ่ะเสร็จแล้วล่ะน้องก๊อต เสร็จยัง อ่ะ หาโดเมนกับเลนได้แล้วเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนต่อไปหาจุดตัดแกน x แกน y
พี่ลงมาหน่อย
อ๋อพี่ซูมอยู่พี่ลืม
ไม่ลงมาได้
หาจุดตัดแกน x แทนอะไรแทน y เท่ากับ0
จริงเหรอ
ใช่ป่ะ เมื่อกี้อะไรเนี่ย y เท่ากับ x กำลังสองบวก1หาร x แทน y เป็น0
มีแล้ว แล้วตรงนี้แล้วกัน
ใช่ป่ะ ดังนั้น0เท่ากับ x กำลังสองบวก1ลบ1เท่ากับ x กำลังสองมีไหมเนี่ย มีในโลกใช่ไหม ไม่มี มันอยู่ในจำนวนเชิงซ้อนใช่ป่ะ เออ งั้นก็ไม่มีจุดตัดแกน y ไม่มี เออ จุดตัดแกน x ไม่มีจุดตัดแกน x โทษที อ่ะ หาจุด ตัดแกน y แทน x เท่ากับ0 y เท่ากับ x กำลังสองบวก1ส่วน x y เท่ากับ0บวก1ส่วน0ได้อะไรถ้า infinity ก็หาค่าไม่ได้ก็ไม่มีใช่ป่ะ ไม่มี จุด ตัด แกน y มันก็มีอ่ะแต่มันตัดกันที่นู่นอ่ะที่ infinity อ่ะ เราหาค่าไม่ได้อ่ะ น้องก๊อตรีบเลยนะครับเขียนช้าที่สุดเลยนะเรา ปั่นเลย
อะไรก่อนเราก็ยังไม่เสร็จ
ปั่นซิด้วยเร็วๆ
เอ๊ะปั่นสิ
ไม่มีให้ถาม
ฮะอ๋อ ไม่ลง
อาจารย์บอกข้อนี้50 คะแนน จงอธิบายมาว่าแคลคูลัสหมายถึงอะไร
ชื่ออาจารย์ที่สอน
เคย อาจารย์สอนวิชา ชื่อว่า
อ่ะ คุยกันนี่คือจดเสร็จหมดแล้วใช่ป่ะ ต่อไปหา การสมมาตร
ชื่ออะไร แคลคูลัสคืออะไร
อาการสมมาตรคือเราต้องดูว่ามันเป็นฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่ใช่ป่ะ ถ้าฟังก์ชันคู่จะสมมาตรกับอะไร คู่สมมาตรกับแกน y ใช่ป่ะถ้าคี่สมมาตรกับจุดกำเนิด จะ ทดสอบการสมมาตรเราต้องแทน x เป็น ลบ x ใช่ป่ะ มันเท่ากับอะไรอ่ะมันเท่ากับ แบบนี้ป่ะ เท่ากับแบบนี้ก็คือมันเป็นฟังก์ชันอะไร คี่ใช่ป่ะ
ตอนนี้ใกล้เคียงแล้ว
ฟังก์ชันคี่ก็คือสมมาตรจุดกำเนิด โอ้ปากกา
หาว่ามีมาทำไม
ต่อไปหาเส้นกำกับ หาแนวดิ่งก่อน แนวดิ่งน้องดูในสูตรเขาให้ทำไงนะ เขาให้ x ให้กับแนวดิ่งก็คือ x เท่ากับ c ใช่ป่ะ โดย c มันก็คือการ take limit ของฟังก์ชัน เข้าไป ที่ x เท่ากับเข้าสู่ c แล้วได้ผลมาเป็นบวกลบ infinity ใช่ป่ะ ที่ take limit เข้าไป ที่ x กำลังสองบวก1ส่วนด้วย x c เท่ากับเท่าไหร่ถึงจะได้ infinity c เท่ากับ0ใช่ไหม ก็คือ c เท่ากับ0ดังนั้นแนวดิ่งก็คือ x เท่ากับ0ใช่ป่ะ
จ๋าตรงนี้ว่างหมดเลย
ตลอดแล้วพวกมึงไงผู้ชายอ่ะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวให้น้องจ๋ามานั่งข้างๆพี่เลยน้องจ๋ามานั่ง มีจอมีจอ
โอ้ย
เนี่ยดูในจอชัดกว่าด้วย
แหม
ตลอดเลย
จริงๆจ้าจ๋าก็อ้างไปอย่างนั้นแหละว่ามันเปียกน้ำเขาไม่อยากนั่งใกล้แก
ขาออกให้
อ่ะน้องจ๋าไปให้เพื่อนสอนนะคิดไม่ทันอ่ะ
โอ้คนนี้เขาเก่งแล้วครับ
ให้จ๋าสอนพวกหนูดีกว่า
เออจ้าจ๋าโอ้ย
เสร็จแล้วน้องเนี่ย ต่อไปหาแนวเอียงเฮ้ยหาแนวนอนหาแนวดิ่งเมื่อกี้แนวดิ่งเสร็จแล้วแนวนอนใช่ป่ะต่อไปแนวนอน อ่ะเรามี visitor มา แนวนอนคืออะไร y เท่ากับ L ใช่ป่ะ คุยอะไรกันอ่ะ ฮะ
พี่ครับถามอะไรนะแคลคูลัสคืออะไร
คือเลขวิชาหนึ่งอ่ะ
ดิเอาดิเอา
แคลคูลัสก็คณิตศาสตร์ที่มันต่อเนื่องอ่ะ ถ้ามันไม่ต่อเนื่องก็ไม่ใช่แคล
ว่ากูถาม
อ่ะ หาแนวนอน นั่นไอ เส้นกำกับแนวนอนคือ y เท่ากับ L ใช่ป่ะ L หาได้จากการ take limit เข้าไปโดยที่ x เข้าใกล้ t อ่ะ ทำดู x กำลังสอง ลบบวก1หารด้วย x โดยที่ x เข้าใกล้ infinity เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เอาลอง x กำลังสองไปหารทั้งบนทั้งล่างดูดิ ได้ infinity ใช่ป่ะ ที่ต้องสอนไว้เนี่ย เอา x กำลังสองมาหารตัวนี้หารตัวนี้หารตัวนี้ อันนี้ก็ได้1อันนี้ก็1ส่วน x กำลังสองอันนี้ก็1ส่วน x แทน x เป็น infinity ลงไป1บวก0ส่วน0ได้ตี้ ก็คือไม่มีเส้นกำกับแนวนอนเพราะเป็น infinity ก็ตอบ
ใจแล้วก็เป็น
ไม่มี เส้น กำกับ แนวนอน ถ้ามันเป็น infinity หรือหาค่าไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่มีนั่นแหละ พี่เสกปากกาหมึกจางหมดแล้วอ่ะ ไปหาเพิ่มให้
บวยหมดแรงเลย
ต่อไป แนวเอียง ต่อไป มีดิ่งมีนอนก็ต้องมีตะแคงกันบ้าง เอียงนั่นแหละเอียงก็คล้ายๆกับตะแคงอ่ะ
นอนตั้ง
นอนตั้งไหม นอนตั้งตะแคง
แนวตั้ง
เขาว่าไงคือเส้นกำกับแนวเอียงเขาทำเท่ากับ ax บวก b ใช่ป่ะ
ก็ไม่มีใครเขาคิดเรื่องเสือกเลย
แนวเอียงหาไง a เท่ากับอะไร a เท่ากับลิมิต ของ f x ส่วนด้วย x ด้วย x เข้าใกล้ infinity ใช่ป่าวะ
อ้าวพี่
ใช่แล้วดิ
ผมก็ยังมึนอยู่เลย X ต่อ X
ได้ หา a เท่ากับ ลิมิตของ x กำลังสอง บวก1ส่วนด้วย x หาร x ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นอะไรเนี่ย x กำลังสองใช่ป่ะ
เออใช่
เนี่ยมันเอาฟังก์ชันมาหารด้วย x เนี่ยหาร x ไปตัวหนึ่งก็เป็น x กำลังสองใช่ไหม
อืม
take limit เข้าไป infinity
ตีตี
เท่ากับอะไร
ตีตีตี
เท่ากับ
ตีตี
dt ก็เป็น1
เฮ้ย
ใช่เหรอ ก็เอา x กำลังสองมาหารทั้งบนทั้งล่างดิ
ก็เหลือหนึ่ง
ได้หนึ่งมันไม่ใช่ครับก็เอา x กำลังสองไปหาร x กำลังสองหารนี่ก็ได้1 x กำลังสองหารนี่ก็ได้1หารนี่ได้0นั้นก็ตอบ1 a เป็น1แล้ว ต่อไปหา b อ่ะ ฉลาดอย่าผวนนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไม่พูดนี่ผมจะไม่ผวนเลย
หา b ก็คือเอา fx ลบกับ a x ครับ เมื่อ x เข้าสู่ infinity เข้าใกล้ infinity อ่ะ b ก็เท่ากับลิมิต x กำลังสองบวก1หาร x ลบ a เป็น1 a เป็น1ใช่ป่ะ x ก็1คูณ x ก็ได้ x ทำไงหาคอรนอใช่ไหม x กำลังสองบวก1ลบ x กำลังสองหารด้วย x ตัวนี้ก็หมดใช่ป่ะ แล้วก็ b ก็เท่ากับลิมิต ของ1ส่วน x x เข้าสู่ infinity แล้วเท่าไหร่เนี่ย แทนติ้มไปเป็น0ใช่ป่ะ อ่ะรู้ a รู้ b แล้วดังนั้นเส้นกำกับแนวเอียงคือ y เท่ากับอะไร y เท่ากับ
ก็ตัดไงล่างตัดบน
x ใช่ป่ะ
เท่ากัน
ขอบคุณครับ แทน a ลงไปก็เป็น1 b เป็น0ก็มีอะไรก็เหลือ y เท่ากับ x
ไม่ ถูกไหม
พี่จะสอนได้กี่รูปวะเนี่ยวันเนี้ย รูปเดียวมันยัง
รูปเดียวบานแล้วนะพี่
ผมบอกแล้วไงว่ามันเยอะ
ก็หารกันอยู่มันก็ตัดกันได้อยู่
อ่ะสักสองรูปแล้วกันนะ คือน้องจำว่าเราต้องหาอะไรได้บ้าง มันก็ต้องทำก็ทำต่อได้แล้วใช่ป่ะ พี่จะให้สอนสักสองรูปแล้วกันวันนี้
มันต้องบวก
ก็ให้ว่าสองรูปอ่ะสองรูปก็เยอะแล้วนะ
บวกไหม
หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวทำไมอ่ะ
แป๊บ
อันนี้มันผิดอันนี้มัน
เสื่อมว่ะ
ผู้หญิงมันจะแฟบยังไงวะ
แป๊บแป๊บผู้หญิงแป๊บเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะแป๊บแป๊บ
ผู้หญิงแฟบ ผู้ชายดังแฟบผู้หญิงจะดังไงวะ
แป๊บแป๊บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
ดังแจ๊บวะไม่ดังแจ๊ะอ่ะ
อ่า
แป๊บแป๊บ อ๋อผู้ชายแป๊บแล้วผู้หญิงทำอะไร
น้องปัดเสร็จยัง น้องฝั่งนู้นเสร็จยัง
น้องก๊อตเสร็จเลย
น้องก๊อต จดหรือเปล่าเนี่ย
ตัดกันได้
อ่ะ พี่เปลี่ยนแล้วนะ
ยกเลย
อ่ะ
อันนี้เหรอ
โอเคพี่เปลี่ยนแล้ว
ไม่อันนี้มันก็ต้องมาบวกกัน
ต่อไปหาจุดวิกฤต มองเห็นว่าสีส้มอ่ะ
ที่มันบวกกันไม่ได้มันติดตัวแปร เดี๋ยวเมื่อกี้2 2 4ใช่ไหม
เอามันนอกสองกาว
สีส้มมองเห็นไหมเนี่ย เห็นใช่ปะ หาจุดวิกฤตก็เหมือนเดิมดิฟก่อน
มันก็มาบวกกันไม่ได้
ก็ทำไง ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างใช่ปะ ล่างคือ x ดิฟบน 2x บวก 1ได้เป็น 2x ลบบน ดิฟล่างได้ 1ส่วนด้วย ล่างกำลังสองเท่ากับ 2x กำลังสอง ลบ x กำลังสองบวก 1หาร x เท่ากับ เท่าไหร่ x กำลังสองบวก 1ส่วนด้วย x กำลังสอง หาจุดวิกฤตก็จับมันมาเท่ากับ0
ไม่น่าเชื่อพี่หนุ่มตอบไม่ได้ ถามคำถามที่ยากเลย
เอ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นลบนะ ที่เขียนผิดตรงนี้เป็นลบ เพราะว่า ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นลบนะ ดูนะพี่แก้ตรงนี้เป็นลบนะ ตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นลบด้วยเนี่ย
มันแยกได้อย่างงี้ป่ะพี่ อันนี้ไอ้แม็กแยกมาอย่างงี้ อันนี้ก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแยกแม็กแยกอย่างเงี้ย แม็กแยกไม่
อ่ะได้จุดวิกฤตมาสองจุด
นี้ได้ แล้วอันเนี้ยที่เขา เออ คือ ไอ้แม็กมันก็งง